สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Saint Seiya Aweakening กับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้ชิงผู้นำแดนศักดิ์สิทธิ์มา นั่นก็คือ Aquarius Kress นั่นเองนะ เป็นจากภาคไหนไม่รู้แล้วแหละ ตามไม่ทันแล้วนะครับโอเค เราไปดูความสามารถของพี่แกดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นตัวละครสาย M Attack นะครับสายเวทมนต์อ่ะ skill แรกมาเลย skill แรกก็คือ Diamond Dust แสงศูนย์โอ้โห <laughs> ชื่ออย่างเท่ Diamond Dust แสงศูนย์ก็คือโจมตีธรรมดานะครับทำให้เป้าหมาย 1 ตัวได้รับ C Attack หรือว่าโจมตีเวทมนต์นั่นเอง 140% นะครับ ใส่ตราน้ำแข็ง 2 stack นะครับ และมีโอกาส 50%ที่จะ freeze ศัตรูทันทีนะครับ หากศัตรูอยู่ในสถานะ freeze อยู่แล้วจะทำการทำลายสถานะ freeze ทันทีและสร้าง C Attack เพิ่ม 500% โดนเข้าไปนี่มีจุก มีจุกนะครับ ถ้า turn แรก freeze ศัตรูได้นะครับ turn ที่ 2 ใช้ skill นี้ยิงใส่เข้าไปมีจุก โจมตีธรรมดามีจุกอ่ะ 500%อ่ะเอออ่ะ skill ที่ 2 โล่น้ำแข็งเคลสใช้โล่ป้องกัน Saint ฝ่ายเราทั้งหมดเท่ากับ C Attack 220%หมายความว่าไงใช้โล่ป้องกัน แต่ว่าใช้ C Attack 220%ก็คือพลังป้องกันเท่ากับ C Attack ของเคลส 220%เหรอโอ้งั้นก็เนาะนะครับ ต่อเนื่อง 2 รอบ turn ใหญ่ Saint ทั้งหมดที่ได้รับโล่จะได้รับภูมิคุ้มกัน freeze 1รอบ turn ใหญ่ ก็คือพอเปิด skill นี้ปุ๊บ ฝ่ายเราจะไม่ถูกแช่แข็งเลยนะ และเมื่อถูกโจมตีจะใส่ตราน้ำแข็ง 1 stack ให้กับศัตรู มีสภาวะป้องกันการถูกแช่แข็ง 1 turn แล้วก็ใส่ตราน้ำแข็งใส่ศัตรูด้วยนะครับ1 stack อีก1 turn โอเค skill ที่ 3 โลงน้ำแข็งนะครับ Freezing Coffin ขณะที่เคลสยังมีชีวิตศัตรูทั้งหมดที่ติดตราน้ำแข็งจะสร้าง damage ลดลง 21% นะลดการสร้าง damage ของศัตรูนะครับศัตรูที่ติด freeze จะถูกลด P-Def และ C-Def 25%ก็คือถ้าเคลสยังยืนอยู่ในสนามอ่ะนะก็ศัตรูจะถูกลดพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีด้วยเออง่ายๆนะครับแค่ยืนอยู่ในสนามไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ skill passive นะครับส่วน skill ที่ 4 skill สุดท้ายนะ Aurora Execution นะท่าไม้ตายของ Saint ราศีนี้อยู่แล้ว เคลสติดตามจำนวน stack ตราน้ำแข็ง และการถูก freeze ที่ศัตรูโดน เมื่อศัตรูโดนตราน้ำแข็งครบ 6 stack หรือถูก freeze 2 ครั้งจะสร้าง C Attack 220%ทันที ต่อ Saint ศัตรูทั้งหมด <laughs> ก็คือหมายความว่า ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งติดครบ6 stack ก็จะโจมตีอัตโนมัติเลยทันที1ครั้ง หรือว่าถูก freeze 2ครั้งก็จะโจมตีอัตโนมัติเลย1ครั้ง แล้วก็มี หากศัตรูอยู่ในสถานะใดต่อไปนี้ คือถูก freeze อยู่แล้ว เลี่ยง freeze หรือถูก freeze ใน turn นี้ damage ต่อ Saint นั้นจะเพิ่ม ขึ้นเป็น C Attack 500% ถ้าถูกแช่แข็งอยู่แล้ว พอระเบิด skill นี้ <laughs> damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 500% เมื่อเคสตกอยู่ในสถานะ ในเอฟเฟกต์ควบคุม control นั่นแหละควบคุมและไม่สามารถลงมือได้ จะใช้ Aurora Execution ไม่ออก โอเค ถ้าเคสถูกควบคุมจะไม่ใช้ความสามารถนี้ จะใช้ไม่ได้โอเค เป็นที่รู้กัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเคสก็คือต้องรีบควบคุมมันไว้ก่อนเลย โอเค นี่คือ skill ประมาณนี้ความสามารถนะ เข้าใจไม่ยาก นะครับ อ่ะ เราไปลองเล่นกับชาวบ้านเขาอยู่ทีมของเรา ที่จัดมาก็จะมีเคลสนะ มี ใครวะ ลูโกนิสนะครับ มีอาซามิถานะ มีลุงฮาคุเล มี เจโพไซดอน แล้วก็มี เซอร์พีทคามิวนะ เอาไว้สร้างโล่ป้องกันทีม อ่ะ แค่นี้ลองไปตบตีกับชาวบ้านก็ดู
陸道輪廻。身の程を知れ。いてつけ。
ทีมหนาวทั้งทีม โอเค ซ่อนเจสสาวบางโพไปก่อน เอาละ
去れ。
เปิดกำแพงน้ำแข็ง
無茶はほどほどにするがよい。
โบ๊ะบ้า
二百数十年背負い続けたわしの執念を食らえ。
ผัดกันเปิด กำแพงน้ำแข็ง โบ๊ะบ้า
これが戦場というものだ。
あの世で後悔するのだな。
เอ้า ใจร้าย
何度だって殺す。
楽しみはこれからよ。
โอ้โหลุงนี่
させませんよ。
まさか。二百数十年背負い続けた
ไม่ระเบิดสักที
わしの執念を食らえ。
ありえん。オーロラ
เนี่ย
エクスキューション。覚悟を決めねばならんな。
โอ้โหต่างคนต่
氷の棺で永遠に眠れ。いてつけ。なぜだ。ディープブルーワールド。
างยิง อยากจะโพสาดน้ำทิ้งเราก็ใกล้คิวไปหน่อย
ありえん。オーロラエクスキューション。なぜだ。
โอ้โห
オーロラエクスキューション。
เอาเข้าไปเห็นไหม
オーロラエクスキューション。
คามิวมันก็
バカ者め。なぜ。
ช่วย save ได้
脆弱な。
おお。
โอ้โห จะตายไหมวะ
二百数十年背負い続けた
โอเค
わしの執念を食らえ。
ลูกคน <laughs> โอ้โห
その身に受けよ。
HP จะหมดอยู่แล้ว
ピラニアンオース。
โบ๊ะบะไป
歴史明快。
身の程を知れ。
อ่ะ เราควบคุมไอ้ฝั่งตรงข้าม ไอ้เคสฝั่งตรงข้าม
天部法輪。ありえん。
見ておれ。
เอาตายเลยเอา
このわしが命と引き換える最後の技を。
เคสโดนควบคุมไหมไม่โดน
行くぞ。
ไม่โดนก็ตายอ่ะ
見ておれ。このわしが命と引き換える最後の技を。
เอามา มา
天部法輪。
โอ้โห
信じられん。
เคส
いや
そりゃ
受けろ、タケルこの星のガン。なるほど。
受けてみよ。受けてみよ。受けてみよ。
3
ほどにもないのう。
4
脆弱な。
マブロスエラプションクラスト。なるほど。
โลงน้ำแข็ง โลงน้ำแข็งอย่างโหด
させませんよ。成功セクター。
เอา อามิว
何度だって殺す。
โอ้ย จะมายิงฉันทำไม
ロイヤル・デモンローズ。
敵基地トレンドはそりゃ
คิว2ของลุง
二百数十年背負い続けたわしの執念を食らえ。
ยิงยิงฮิว 3 4 เอาไปยิง ตบตีกันทำไม เรียบร้อย
不動輪廻。ではこの私が引導を渡してやろう。
ทำไมกระตุกจัง
ホーリー
โอ้โห
シャイン。
อย่างไว
去れ
กำแพง
バカ者め。
สร้างกำแพงไปก่อน
間違いなく葬ってやるぞ。
せめて苦しまぬようにしてやろう。身をもって知れ。
นี่เอาสิ
なるほど。
二百数十年背負い続けた
สาดน้ำสงกรานต์ไป ซ่อนเจ๊ไปก่อน เจ๊นี่คือหมากตัวสำคัญ ลงฮาคุเลไป
その身に受けよ。ピラニアンオース。
愚か者。
แปะยันแพนโดล่าไป
天部降臨。
ชอบฟื้นน่ารำคาญ มาแปะยันใครมา
身の程を知れ。
แปะยันลุง
不動輪廻。
ひれ伏しなさい。
แปะยันลุงแล้วก็เปิดเกาะให้ลุง
甘いわ。
เกาะปะการัง
海の底で朽ち果てよ。
ก็
甘いわ。
แช่แข็งไป
甘いわ。
ตัวอันตราย
もう時間がない。
ไม่แข็งอีก ไม่แข็งก็ยิงไป
ブルーインパルス。
ซ้ำไปอีกทีเอาไม่แข็งอีกเอา
身の程を知れ。
เอาเล
陸道輪廻。
首を叩き落としてやる。
いてつけ。
เอาดิ
いてつけ。
2อ๋อแข็งไป
去れ。
3โอ้โห
なんだこれは。受けてみよ。
อย่างโหด
愚か者が氷結の剣をくれてやる。
เอา 4 <laughs> ถึงกับซ่อนกันเลยทีเดียว เอาฟันมาโดนอีกนะ
いてつけ。
เอา5เอาฟันอีกดิ
もはやどこにも逃がさぬ。
ありえん。
なるほど。
ディープブルーワールド。
น้องแพนแหละจะรอดยาก โอ้โห
バカ者め。
ไอ้ skill คืนชีพเจนี่แบบสุด
バカ者め。陸道輪廻。
ひれ伏しなさい。
ไป
ポセイドンズオーダー。
去れ。
stack ครบก็ระเบิดไป
ありえん。ありえん。
くどい。甘いわ。
ทั้งแช่ทั้งฮิว อุ้ย เฮ้ย อย่างโหด
なぜだ。
ひれ伏しなさい。
バカ者よ。
จริงเราควรจะเอาเกราะน้องแพนออก
身の程を知れ。不動輪廻。
ได้เกราะหายแล้วก็โดนซะ
脆弱な。楽しみはこれからよ。そりゃそりゃくらえ。アテナの剣。楽しみはこれからよ。
何？
งานนี้ ไม่ตาย
氷の棺で永遠に眠れ。
เฮ้ย ไม่ใช่
天空覇者地に毛量
เราห้ามใช้
ザコ
skill เป็นหนึ่งดอก
知られん。
甘いわ。
いてつけ。
แค่ไปไม่ได้ผุดได้เกิด
ひれ伏しなさい。ブルーインパルス。
แช่ไปไม่ได้ผุดได้เกิด
ひれ伏しなさい。愚かな。
เอาไม่ติด
もう時間がない。
โลงศพ
バカ者め。
โลงศพผู้
歴史明快派口ほどにもないのう。
ช่วยชีวิต ไปกระแทกใครแล้วตายไปแล้ว
二百数十年背負い続けた
โอ้โหเจะแผนนี่ อยู่
わしの執念を食らえ。
ยับเลยนะ ไป
ではこの私が引導を渡してやる。
これが戦場というものだ。
เอาเกาะมันออกไป
甘いわ。
もう時間がない。
บอลเอ็งกิ
脆弱な。
ไม่ตายว่ะ
いてつけ。
ระเบิดไป
氷の棺で永遠に眠れ。
500%ก็ไม่ตายครับ
雑魚が
คราวนี้เราตายแน่
天部法輪。
ไปสักทีไหมคุณเอ้ย
ひれ伏しなさい。
ใส่หมวก
海の木図となって消えよ。
ครอบแก้วให้เล่นๆ
甘いわ。
ではこの私が引導を渡してやる。
去れ。覚悟を決めねばならんな。
ฟีดทิ้งก็โดนระเบิดทิ้ง
不動輪廻。
バカ者め。
受けてみよ。
これが戦場というものだ。くらえ。見ておれ。
อืม
このわしが命と引き換える最後の技を。
เอาล่ะครบ2 turn ใหญ่แล้วต้องเปิดกำแพงใหม่ 1ชั้น
氷の棺で永遠に眠れ。
โอเค
ロイヤルデモンローズ。
アンブレイカブルボディ。
くらえ。
ปิดฉากด้วยบอลเกงกิไป
行くぞ。
สวยๆ
バカな。
おとなしく小魚の餌にでもなるのね。
โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Aquarius Kress นะถือว่าต้องมี <laughs> ต้องมีอีกแล้วนะถึงแม้สมุดฟ้าสมุดเขียวเราจะไม่มีก็เราต้องเอาแล้วแหละนะ จังหวะนี้ นะโอเคนะสำหรับการรีวิววันนี้ก็แค่นี้แหละใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปแล้วครับ